ไม่ได้กลัวอะไรกับคาเฟนี่ขนาดนั้นนะครับผมเปิดมายิงกับสวนได้เลยนะครับ
นี่ครับฮีโร่หมายทอนนะฮะแต่เกมเมื่อกี้มีหย่อนนะครับแต่ไม่รู้เกมนี้จะมีหรือเปล่าแต่ก็สวัสดีขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การแข่งขันอารีนาโอเวอร์เลอร์พรีเมียร์ลีก
ชอน เออ น่
สองพันยี่สิบ ครับ
ครับผม
ระหว่างทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเจอกับเซ็งอัมเมนทอมรอบ quarter final
โอ้นะครับผม แต่ส่วนข้างล่างครับ ผมว่าเลนล่างทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตน่าจะเล่นกดดันได้ดีครับผมคุณซี่ครับ
โอ้และเหมือนว่า FirstOne ครับจะฟาร์มเร็วกว่าตัวของเบิงหนึ่ง step นะครับตอนนี้เลเวลสี่ไปแล้วเบิงยังอยู่เลเวลสามอยู่เลย
ใช่
อืมนะครับแล้วไปที่เลนกลางเลยครับ FirstOne นะครับเพื่อที่จะไปแท็กเลนเอาตังต่อ
ใช่ครับ จริงๆ มันเป็นเรื่องของการ speed farm ด้วยครับรู้ค่อนข้างฟาร์มไวทีเดียวนะครับผมด้วย damage ที่ค่อนทรงพลังทีเดียวฮะแล้ววิ่งมาบุกป่วนป่า
โอ้ย อิสราดิวครับไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าครับแต่ก็ทำให้เบิงนะครับต้องเรียกว่าภาวะพะวงกับการฟาร์มไปนะครับส่วนซัมเมอร์ด้านบนกดเลสตาเลียนนะฮะเข้าไปครับสะบัดดาบใส่
ใช่
เอ็น ที บี หนึ่งครึ่งหลอด
ใช่ครับ เจ็บเจ็บปวดปวดกันไปครับผม เรื่อง lane phase กับการเล่นต้นเกมผมว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตไม่น่ามีปัญหาครับแต่เล่นไฟแล้วครับผม
เดินมาเจอเบิงตรงนี้ครับและอาร์คโนเลตพยายามจะหนีแต่โดน
เอ้าติด
stun เกี่ยวไว้ครับไปไม่ออกและเรียบร้อยเจอ first blood จาก Nunuu ฮะ
โอ้โหทำผิดอย่าเผลอคุณผู้ชมครับจังหวะ ซี ซี ในการโก่งอาร์คโนเลตครับผมโดน ซี ซี ได้ฮะ
โอ้และดูครับ Nunuu ตัว signature ของเขาครับช็อตในตำนานนะครับก็เรียกว่ากล่าวขานกันชั่วลูกชั่วนาน
อุ้ย แล้วต้นเกมมาหลอกเสียช็อคในการหนีแบบนี้ครับถือว่าเป็นต้นเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตพึงพอใจครับคุณซี่ครับถ้าเกิดเทวนาสได้เล่นในเลนสบายแบบนี้ฮะมีปัญหาแน่นอนครับในการเล่นบุกป้อมฮะ
ใช่ครับเพราะตอนนี้คาเฟนี่มีเงินพันหนึ่งเทวนัทไปพันห้าแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
นำถึงสี่ร้อยในช่วงแรกครับโอ้โหแล้วดูแรกๆครับการจะวิ่งเข้าเลนมีราคาที่ต้องจ่ายถึงครึ่งหลอดฮะ
โอ้โห มาล็อกไม่มีช็อคกับวินซี่ครับ
อ้าวแล้วโดนเกี่ยวจากอิซันดิวครับรู้ดีว่าเขาไม่มี ultimate ครับดับเบิลโอเซยิงไล่ใส่เซเลฟทันที
ในขณะที่ทางไซเ แฟนทอมครับพยายามจะลดความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับแล้วรอจังหวะที่คาเฟนี่จะมีเงินขึ้นมามากกว่านี้ฮะ
ดูครับดับเบิลโอเซครับยิงคนได้ก็ยิงครับยิงคีปได้ก็ตาม
เพลลงล่างครับ
และอาร์คโนเลตมาหาอิสเลนดิวครับแต่ว่าตำแหน่งครับดูเหมือนจะไม่เพียงพอและพยายามจะฝืนกดช็อคเข้ามาโดนดับเบิลโอเซครับแต่ว่าเบิร์งครับไม่ได้เข้าไปพยายามจะฝืนครับและกำลังจะตายครับแต่มีไหมครับบิลลิ่งอโบชุบชีวิตได้นะครับมาข้างหลังครับและกดครับมาร์คออฟฟอร์ครับยิงได้สวยงามมากสำหรับดับเบิลโอเซเอ็กครับและยิงไปครับและกำลังจะลงไปนอนและไอ
เฟิร์สวันมา เฟิร์สวัน
ulti เก็บไปหนึ่งและตามมาแม้ว่าตัวเองจะตายแต่ว่ามีเฟิร์สวันมาตามเก็บงานได้ครับสวยงามครับบุรีรัมย์เต็ดอีสปอร์ต
โอ้ เป็นการตัดสินใจที่ผิดมหันต์เลยฮะกับการที่พยายามจะได้ใส่ฝั่งตรงข้ามที่มีทีมี่อยู่ครับผม
นะครับสองอย่างที่ยื้อไปครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Mark of Force รวมไปถึง Bring a Bo นะครับทำให้สถานการณ์บุรีรัมย์เต็ดอีสปอร์ตครับไม่เสียเลยฮะ
โอ้นะบนมีการดวลครับผม
เอาเลยครับตีกันไปทั้งวันครับบอกเลยว่าตีทั้งวันนะครับ
เอาดิ เอาดิ
ใครปอดใหญ่กว่าใครปอดใหญ่กว่านะครับทำไมถึงปอดใหญ่ครับใครดูดเยอะฮะ
เอ้ย ทำไมฮะ โอ้โหเก็บคิวไว้ชิงโชค
อืมนะครับโอ้ถ้าได้ tower เยอะนี่ผมจะดีใจมาก
โอ้และเป็นผลเสียยาวๆเลยครับด้วยการที่เทวนาสเล่นสบายเกินไปในช่วงต้นเกมครับวินซี่ครับ tower ไปหมดแล้วสองฝั่งข้างๆครับตอนนี้เป็นงานลำบากของไซกันแฟนทอมแล้ว
ไปดูกันต่อครับเกมยังไม่จบครับตอนนี้ไส้งอนแมนทอมครับกำลังจะต้องกลับมากันที่เลนกลางครับนูนูวางคิวไปเซเลฟพยายามจะเกี่ยวครับและอิสริดิวครับสตาร์ทใส่เซเลฟได้ครับและใช้ช็อคลงมาพร้อมกับเนเจอร์เรียมสอง เอล อี หนักๆครับอิสริดิวโดนหนักมากครับโอ้เลือดเหลือน้อยครับแต่เซเลฟก็ไม่ไหวเหมือนกันครับต้องถอยกลับฮะ
อู้เซเลบ เซเรฟเริ่มเล่นยากแล้วนะครับถ้าผมดูเฉียวๆเมื่อกี้ไม่ผิดนะเหมือนว่าทางตัวนุนุน่าจะเริ่มมีของแล้วฮะ
อ่ามีตัดเลือดแล้วนะครับ
ใช่เหมือนสกอร์จะขึ้นแล้วนะครับเมื่อกี้เห็นม่วงๆอยู่อ่ะใช่นะครับเวลาในการยื้อของเซเรฟไม่ง่ายแบบที่ทำได้ต้นเกมแล้วเขาได้เล่นน้อยมากเลยนะฮะสำหรับเซเรฟฮะ
แล้วดูซัมเมอร์ครับแอบเนียนครับอาร์คโรเลตมาเอ้ยเหลือนิดเดียวโถเอ้ยแล้วใครได้โอ้ฝั่งตรงข้ามเป็นได้เป็นคาเฟนี่ได้ครับ
เหยียบ อ้าว เอ้า โอ้โห เหลือไว้หนึ่งหนึ่ง
อ่าเอาไปลด cooldown ครับโอ้แต่ว่าแรกๆเอาครับจอดับโอ้โห
โอ้โหแรงมากแรงจนจอดับ
นี่ฮะภาพเกือบตัดครับ อืมและไปสตันโดนเบิงครับยิงใส่หนึ่งที
โอ้โหแล้วคิดว่าจะล้วงเข้ามาฮะเจอดับทีมี่เข้าไปครับวินซี่ครับเข้ามาไม่ได้หมายความว่าจะได้คิวเลยครับผม โอ้โหเป็นการดับที่ดักอยู่แล้วนะครับว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะเล่นตัวได้หาดิแรกครับผม
แต่เซเลฟครับตอนนี้ก็ยังอึดได้อยู่แหละแต่ดูการกระแทกและโดนตัดเลือดแบบนั้นเรียบร้อยเจอเฟิร์สวันครับโอ้กระทบไหลเข้าไปครับนุนุเจอแลกแลกตามเข้าไปปาดหนึ่งปาดสองครับและพยายามจะตามต่อแต่ดับเบิลโอเซเลฟพยายามจะยิงสโลไว้แล้วปาดไม่โดนนุนุครับโอ้โหเซฟไม่ไหลตื่นแล้วดูนุนุเข้าไปไถต่อด้วยและแอสโซโลไถเข้ามาสองดอกครับต้องถอยเลยฮะสำหรับแลกๆและอิสราเอลครับไปเกี่ยวใส่เรสเรสเจอดับเบิลโอเซเลฟครับดีฟิตเดตไปตรงกลางเป็นซัมเมอร์ครับออกมาจากป่าและไปเก็บครับตัวของเซเรฟเอาเป็นแลกลักฮะและ
เจ็บนะ เอ้ ย ตึ๊บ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  เรด โอ้ตรงกลางมีไปเก็บด้วยฮะ
เอ็น ที บี มาตีใส่ซัมเมอร์ซัมเมอร์ครับมีดูดเลือดนูนูครับอยู่ไกลๆครับคอยช่วยเหลืออยู่ด้านหลัง
โอ้โห
ทางบนครับเป็นตีมี่ครับกับเทวนัทดันไปต่อเนื่อง
เป็นไฟที่หลายมุมมากๆครับวินซี่เมื่อกี้ฮะทางตัวเรสแกวิ่งเข้าไปไถอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันครับโอ้โหบวกกันคนละฝ้าครับผมแต่ว่าโดยรวมนะครับบุรีรัมย์อีสปอร์ตยังค่อนข้างดีอยู่ครับตอนนี้
เมื่อกี้ซัมเมอร์เกือบไป
นะรู้สึกเฟิร์สมันจะโดน shutdown นะผม
ครับผม
นะน่าจะเป็นเรสเนี่ยที่ยิงไปฮะด้านซ้าย
อ่า
อ่ะแลกกันไปเหมือนกันครับตรงกลางเหมือนจะมาอีกแล้วครับมองครับมอง
โอ้ยจาก stun ครับแล้วใช้ท่าสองได้สวยครับนูนูครับเปิดมาแบบนี้แล้วเข้ามากลางวงแรกๆครับและ stun ของดับเบิลโอนเซครับงามหยดหมดเรียกว่างดงามครับ
บึก อ้าว
โอ้เก็บไปอีกหนึ่ง
ข้างล่างก็ตีกันเลยครับบอกเลยได้ทั้งวันนะ โอ้สภาพโดยรวมตอนนี้ฮะโจทย์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับทำสำเร็จครับวินซี่ครับ
ครับ
ทำให้ตัวมาหลอกเล่นไม่ได้เป็นพิการไปพร้อมกับตัวอิฟเน็ตฮะ
และซัมเมอร์ครับ ไม่กล้ารุมฮะ
อ่า
กลัวเขายื้อฮะ
โอ้โหเสีย dark แล้วครับผมจากการที่ไปโฟกัสตัวของทางด้านลิโป้อย่างซัมเมอร์ฮะดาร์เซเยอร์ครับถูกจัดการไปเลยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับในช่วงแปดนาทีครึ่งเท่านั้นฮะ
โอ้แล้วเบิร์งครับมีเงินแค่ ห้าพันห้าร้อย ในขณะที่ครับเฟิร์สวันเดินไปเรื่อยมีส่วนร่วมครับเกือบหลายๆอย่างฮะ
ใช่ฮะ
มี เจ็ดพัน ไปแล้วครับ เอ็น ที บี เจอเฟิร์สวันไล่นั่นคือหนึ่งต่อสามไม่กล้าเข้าครับซึ่งอเมทอม
ครับ ไซงอนแมนทอมตอนนี้โดนคุม map แล้วนะครับผมจังหวะในการเข้าไปได้อย่างที่บอกเลยครับฝั่งตัวของบุรีรัมย์มีการรองรับฮีโร่ได้ดีฮะ
นี่เฟิร์สวันแม้จะอยู่หน้าครับแต่ก็มีความมั่นใจว่าอิสราเอลกับนุนุจะช่วยได้ และสี่คนมาตรงกลางครับโอ้และใช้ ulti เลยนะครับ
เดี๋ยวจะเรียนตรงนั้น
ตามมาครับเรียบร้อยครับเซอร์เลฟฮะ
เอาหาย
แรกๆบอกแล้วว่าก็เก่งอยู่แหละนะแต่ว่าพอหลังๆ damage เขาเวอร์วังอลังการงานสร้างครับดูดคืนไม่ไหว
ใช่แล้วเล่นกดดันด้วยฮะขึ้นจะมาเคลียร์จะมีปัญหาแบบนี้ฮะ
ดูเฟิร์สวันครับจะตามต่อเซเลฟครับถอยกลับทันทีฮะเก็บ skill ไว้กันป้อมไหน
ใช่ครับโซนออกไป
ข้างบนก็ตีกันไปครับข้างบนนะฮะ fighter สองคน โอ้โหแลกเลือกกันเล็กน้อย
จะเป็น fight สี่ต่อสี่ครับผมแต่ว่าตรงกลางเสีย tower อยู่ดีฮะโอ้ยเซเลบเจ็บมาก
เซเลบโอ้โหดูการยิงครับแต่เป็นโอโซเน็กบอกว่าแรงมากครับเทวนาสครับกับ damage ที่เป็นไฮบริดและ เอ็น ที บี ครับเดินผ่านเจอเฟิร์สวันกระแทกไหลเข้าไปครับพยายามจะดูดเลือดแต่ไม่มีใครให้ดูดแล้วต้องถอยกลับและข้างขวาครับเดรกมอนสเตอร์ของบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตครับตีใส่สิ่งก่อสร้างเซเลบกระโดดออกมากดเนเจอร์เรียมแถมกดช็อคไปด้วยหนูหนูโดนอยู่ก็จริงครับแต่ว่าแรกๆก็ทน damage ไม่ไหวมีเกราะขึ้นมาต้องถอยกลับครับโอ้แล้วเฟิร์สวันครับตีป้อมไม่สำเร็จครับตอนนี้ข้างบนแต่ว่าข้างล่างเหลือแค่หกร้อย
เฟิร์สวันยิงป้อม
หกร้อยดูซัมเมอร์ครับกดคอนเคอร์เข้าไปตีใส่สิ่งก่อสร้างเก็บเป็นที่เรียบร้อยครับและตรงกลางครับเป็นเฟิร์สวันครับไม่ได้เอาตัวเข้าไปแนบหน้าแต่เก็บเอ็นที
โอ้โห อักโดเลต
บี ได้อาร์โนเลตมากลางวงพยายามเก็บตรงนู้นแต่เขามีครับมาร์คออฟฟอร์สและเอาตัวรอดกลับมาได้และกลายเป็นนะครับไซงอนแพนทอมเสียไปแล้วสองทางจากการขึ้นบ้านครั้งเดียวของบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ต
โอ้โหเรียกว่าคุมทุกอย่างในเกมเลยก็ว่าได้ครับ fight เมื่อกี้ฮะ ทางตัวของการพลังการรู้ของเซคันแฟนทอมไม่สามารถทำได้เลยครับเซเรฟช็อตทางด้านล่างครับเหมือนรู้ตัวแหละครับว่าถ้าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างตัวเองก็จะแพ้แต่การเข้าเปิดก่อนไม่ใช่ได้เปรียบเสมอไปครับฝั่งตรงข้ามนี่พร้อมรับครับวินซี่ครับจีมี่ที่รับออกมาจากบุรีรัมย์ครับส่งผลมากๆกับไซคันแฟนทอมนะ
ครับผม นี่ฮะแม้ว่าการเงินเขาไม่อ้าวแต่ว่าใช้เนี่ยโอ้โหคันสอนโกลาหลครับและกลายเป็นเฟิร์สวัน
มาอีกแล้วมาหลอก โอ้โห
last shot ได้
มาหลอกไม่ได้เล่นเกมเลยครับคุณผู้ชมครับเกมนี้ลักๆโดนหนักมากจริงฮะ
โอ้ เรียกว่าเป็นจังหวะเนี่ยเกี่ยวก่อนกระโดด โอ้จะเปิดโหมดโหดก็ทนไม่ไหว
โหจริงครับตอนนี้ฮะ damage ของ Double O Seven ที่เรียกได้ว่าเวอร์เลยก็เป็นได้ฮะ
คือมี damage ทุกระยะเลยครับระยะใกล้นะครับก็เป็นเฟิร์สวันครับระยะไกลเป็นดับเบิลโอเซกับ
โอ้เฟิร์สมันก็แรง
Nunuu ฮะ โอ้ส่วนระยะกลางครับไม่จำเป็นครับขอแค่คนช่วยพอ
ใช่ฮะ
และดูการขยับของดับเบิลโอเซครับอยู่ไกลๆห่างๆอย่างห่วงๆครับเบิร์งครับต้องใช้ครับ skill แล้วเอาตัวรอดออกมาแต่เซอร์เลฟครับหายจากเฟิร์สวันฮะโอ้แอสโตโรบครับที่มันมีตัดเลือดครับโดนไปแบบนั้นจะฟื้นคืนอย่างไรและเบิร์งบอกไม่อยู่บ้านแล้วไปเอาไปเลยเอาบ้านไป
เซเลบหาย หนี ออกจากบ้านแล้ว โอ้โห
เกมแรกไม่สู้แล้วครับและไปครับตอนนี้ตีใส่นะครับตัวของไซงอนแพนทอมครับและ เอ็น ที บี ครับกดตัวแข็งอยู่กลางวงแต่นั่นคือสี่คนครับและกดช็อกลงมาดูสวยก็จริงแต่มันได้แค่ความสวยคุณภาพยังไม่มีและกลายเป็นเรดครับที่คนสุดท้ายโอ้ส่วนเบิร์งครับไปตัดทิปเลนกลางแต่หาว่าเขาแคร์ไม่และกลายเป็นบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตขึ้นนำไปก่อน
โอ้โห
หนึ่งศูนย์ ครับผม
ใช่ครับและที่สำคัญครับวินซี่ครับเกมนี้ไลเบิงก็ไม่ได้เล่นเหมือนกันครับเพียงแค่ไลเบิงไปตายด้านบนครับจังหวะที่กำลังจะอาร์คโนเลตโกงหนีฮะโดน ซี ซี ของทางด้านบุรีรัมย์อีสปอร์ตเข้าไปครับช็อตนั้นทำให้ป่าของทางด้านตัวทีมไซคันแฟนทอมเนี่ยพังตั้งแต่ต้นเกมฮะ
ครับ อาร์คโนเลตหยุดได้นะฮะแต่ว่าท่าที่ไล่ซิมโฟนีเนี่ยหยุดไม่ได้นะอ่านะครับความ